ไปต่อเรื่องทองกันบ้างนะคะ ราคาทองในประเทศปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเช้านี้เนี่ยนะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก 450 บาทตามราคาทองในตลาดโลก แตะระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือนค่ะ สมาคมค้าทองคำรายงานราคาทองในประเทศวันนี้เปิดตลาดราคาปรับขึ้น 450 บาท ทองคำแท่งขายออกบาทละ 35,750 บาท รับซื้อ 35,650 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 36,250 บาท รับซื้อ 35,004 บาท 44 สตางค์ บทวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สระบุว่า ราคาทองคำแท่งในประเทศทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์รอบใหม่ตามการดีดตัวแรงของราคาทองคำในตลาดโลกที่แตะระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือน ล่าสุดปรับขึ้น 30.60 ดอลลาร์ อยู่ที่ 2,126.30 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยมีแรงซื้อทางเทคนิคหลังจากราคาทองคำทะลุ 2,100 ดอลลาร์ รวมทั้งแรงหนุนจากเงินดอลลาร์ และคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนี้ นักลงทุนจับตาถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาวเวลประธานเฟดในสัปดาห์นี้ ซึ่งจะมีขึ้นก่อนการประชุมนโยบายการเงินของเฟดวันที่ 19-20 มีนาคม และรอตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจากกระทรวงแรงงานสหรัฐที่จะเปิดเผยวันศุกร์ ซึ่งตัวเลขต่างๆเหล่านี้มีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทอง